ชอบกิน
พอพอพอฉันรู้ว่าร้าน
我们当地的，
ชิมไหมส้มตำ
นี้ใช่ป่ะก็เลยบอก
还好吧？来，今天来三次了。
ใกล้เลย แล้วบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้เพื่อนก็ขับรถมา
ไอ้นี่อยู่กันไทยไหมอืมต้มตำไหม
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่ชอบ
I
หยอดไว้ข้างก็
I can I can
ลองดูไหม
กลับบ้าน
啊，in
You can ไหม
in mama I can I can I can try yeah
You can try ตะมุตะมิ
ดินไก่เปล่า
okay I can
กินไปแล้วค่ะ
แต่ว่า
ครับ
เบาๆนะ
โอเคครับ
โย spicy ไหม
Spicy
แอนดี้กินเผ็ดปะ
เขากินได้เชื่อเขาไปกินอาหารอีสานเขากินได้
กินได้แต่เขาไม่ชอบกินส้ม
spicy
ไม่แต่อันนี้ไม่ชอบกินส้มตำ
ตะมุตะมิ
เบาๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลาร้า
啊
ตะมุตะมิ
เอาได้ได้ได้ 可以可 以
I can ไม่เป็นไร
ไอ้เจ๊
เออ
แข่งข้อแล้วนะไม่กิน
กินแต่ถั่ว
เลิกกินยังไงกับซอสครีมเออ
ฟิวชั่น
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อาหารอีสานที่นี่อาหารอีสาน
อร่อยครับ อาหารอีสานอ๋อ อร่อยอืม
อร่อยไหมจริงเหรอ
อืม
พี่แฟร์ถ้า
สไปซี่ไหมเขากินได้บอกไปกินต้มแซ่บได้เขาไม่ไม่มีปัญหาแล้ว
ถ้าพูด ถ้าพูดถึง อาหารอีสานมี มีร้านอร่อยแนะนำใช่ไม่ไกลจาก
ในอะค่ะ แต่จริงๆยิ่งมาบ่อยยิ่งกินได้นะ
กินได้เนาะป้าก็จะได้ไปกินที่ร้านร้านหน้าคอแตกอะร้านเพลิงเลยเขาก็กินได้
ได้
กินไปใช้เหงื่อไปอ่ะ
อร่อยอยู่ซดน้ำอยู่
ดูทำหน้านินทาฉันรู้แล้ว อย่าให้เข้าใจ
เอาน้ำเปล่าเขาไหมครับ
เอาสิคะ
辣到没有？不辣。
<laughs>
ครับผม อันนี้ กิน แต่
อิ่ม
欢迎思琪，
เอาปลาไปไว้ฝั่งนู้นไหม
晚上好啊。
น้ำร้อนอยู่เลย
เอาไปตรงนี้ก็ได้เร็วเอาไปนี่
มาเอาไหมสาว
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอา
ๆเดี๋ยวนี้เอานะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอา
ทำไมเน่กินปลาร้าไม่ได้เสริมจมูก
这么多人看我们吃饭，一百多个人，
กินได้กินได้
อ๋อ
แต่ว่า
你们吃饭了吗？
อันนี้ให้เขาเก็บไปแล้วเนาะ
มันกินได้มันคือปลาจาระเม็ด
现在现在应该你们那边是九点多吧
เพราะเหมือนแบบเพื่อนเสริมจมูกอะบอกว่ากินไม่ได้
？nine P M
เพราะไม่งั้นมันจะติดเชื้อจริงปะ
อันนี้เสิร์ฟมานานมากแล้ว
是吧？
พอก่อน
เขาต้องดีใจอะ
<laughs> อร่อยเลยขนาดนั้นเลย
应该会敢吃多了，
อร่อยจริง เอออะไร
ขอดูหน่อย
不得胖的很。
เอาหนูเอาของเจ๊มากินแล้ว
กินไหมเหรอ
我很久没这么
อร่อยเหรอ
เอายังไม่ได้กินเหรอ
吃了。
ไม่ก็พี่ไม่ชอบข้นไง
เอาเน่ หมดหม้อแล้วนะ
ลืม
อร่อยไม่ได้คนมากไม่มี
เอ่อ
对啊，吃个饭就一百多个人，平常都没有。
นมไม่ค่อยนมเยอะ
อืมไม่ค่อยเผ็ด
อร่อย
ไม่เหมือนมาม่า
เอออยากกินเส้น
เออ
这样连续吃个一个月爆胖了
นี่อะไรอ่ะ
，so cute, thank you，不用担心发胖，你不用担心，我要不担心。
มันแบบเปรี้ยวใจมากนะ
ข้าว เออมันเป็นเปรี้ยวแบบว่า
มันเป็นแบบมาม่า
ไม่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบแบบไม่ได้มันอะเปรี้ยวมัน
ใจได้นะ
มีเต้าถึงนะเต้าหวยเดเน่ซื้อมาฝาก
ร้านกินข้าวป่ะ
อะไรคือเต้าหู้
สั่งไปเลย
เต้าหวยร้านอร่อย
เอารสหน้าอะไรอะ
欢迎学
ที่เลือกเลยกินอะไรก็ได้ลองชิมใหม่ๆก็
学学学皮，
เขาหยุดไปเมืองจีนมาสองเดือน
是什么名字
ได้ครับ
？Welcome。
แต่ชิ้นเดียวนะเพราะว่าอิ่มแล้ว เมื่อกี้กินไปสอง
ไม่เอาพิซซ่าไหมครับ กระเทียมชิ้นเดียว
แอนดี้กินไก่เปล่า
胖胖，姨妈，姨妈，姨妈妈，有有一姨妈妈นะครับ
เดี๋ยวสวยเอาถาดเล็กให้ไหม
ไม่มีถาดมีถาดเดียว
มันมีไซส์ไหมมีขนาดไหนอะ
เออมีไทยเล็กปะพิซซ่ามีเล็กไหมคะ
ไม่มีครับมี
ไปลุย
ไซส์เดียว
ทุบออกมา
เอา
อ่ะไป
อันนี้
มาก็ได้
เอามามามา
ลูกค้าเลือกได้เป็นแบบถาดได้นะครับเป็นแบบสองหน้า
เอา
อ่า
อ๋อ
half
ถ้าเป็นสองหน้าได้
เอา half เอา half
เอาอะไร
เลือกเลยฟังกินได้หมด
เบื่อคำถามนี้กินอะไรเอาอะไรร้านไหนเนี่ย พี่ทำการบ้านทุกสองเดือนเลย จะไปเที่ยวไหนพักอะไรเนี่ยบอกมา
แล้วพี่แจ้ส่งมานี่ก็ไม่เคยหาให้ได้
งั้นเอา เพราะว่าแฮมไม่มีใครกินเพราะว่าแฮมเลย
อิ่มไหมป๋า
พอมาให้ไม่เอา
แต่ว่าเรากินสปาเกตตี้อืม
เออกินเส้นกระเบื้อง
เอาเอียนกับอันนี้ไหมเอ้ยไม่เอาเนี่ยเอาเอียนกับอันนี้
อันนั้นกุ้งอันนั้นเห็ดเผาะเห็ดเห็ดเผาะ
หรืออันนี้แซลมอน ไม่ใช่หอย
เสียชื่อเลย
ไม่ใช่
不要担心，我每天的直播啊。
มะกอกมะกอกดองเหรอ
ไหน หัวเราะ
เห็นบอก
พอ
มันคือ
เห็นบอก
มันคือ
หอย
หมดกันกูความแกรม
ซอสคือ
ไม่ติดแกมหรอก
พิซซ่า
ซี
陈磊
หน้าเห็ดเผาะ
ฟู้ดกุ้งหมึก
รู้ติดแกมไม่ได้อยู่แล้ว
，you
พิซซ่าหน้าเห็ดเผาะ
กุ้งหมึกกุ้งหมึกหอยแมลงภู่ไง
ไม่แต่น่าจะอร่อยอยู่นะมันน่าจะป๊อปแปะ
来陈磊，不用瘦脸，那
เออ
ไม่ใช่มัน
也也得，
ไม่เอาซีฟู้ดกับอันนี้นะหรือเอาซีฟู้ดกับนี่สโมกี้นาคาตะ
那也得紧致点啊。
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าสโมกิ้งกินไม่ได้แน่นอน
เอาไหนขอดูใกล้ๆเอาอัน
呃，吃的还不好嘞，
สโมกี้นาคาตะ
แอนดี้
เอาแล้วมั้ย
เอา Parma ham มันน่าจะ
吃饱了。你妈妈，你妈妈，
อิ่มมากๆเหรอคะ
ว่าปะ
有意有意。
Parma ham น่าจะอร่อย
เขาทานเหมือนเขาทานได้น้อยลง
ว่าปะ เอา Parma ham กับ
เขาเขิน
ซีฟู้ดแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ซึ่งตอนแรกบอกอิ่มตอนแรกบอก
You so shy เหรอคะ
啊？
หิวนะ
You so shy เหรอคะ
ไม่อะ
ไม่ so shy ครับ
แต่เหมือนทานเหมือนทานได้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
โน
น้อยลง
ไม่เอาใช่
สดชายชายชาย
เอ้ยพี่ชามบอกว่า you so shy ดูทำหน้าดูมองไม่
ไม่เอา
ไม่
เอาไม่เอาอะไรวะ
ไม่เอาด้วย
ฟางจัดการดิ
ขอให้ได้เถียงก่อน
ฟางจัดการดิ กินไปเลย
กินเลย ไม่ไม่กิน
ทำไมกลัวอ้วนเหรอ ไม่อ้วนแล้ว
แค่มีแค่มีไก่เขาอยู่ได้
อันนี้มันหนังเนื้อไม่มี
เขาชอบกินไก่
ชอบไก่
ไม่เอาอยากกินหนังจะไม่เอาละ
ก็กินสิ
น่ารัก
ความ
น่ารักเนาะ พี่สั่งมาตั้งสองเดือนแล้ว
海里
อุ้ยมันไปพูดเดี๋ยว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 เขากล่อง หลบไปกันเด็ก
อยู่ดีพี่ไลฟ์สดเมื่อกี้มันขึ้นเตือนพี่ไว้
อืม
ไม่รู้เตือนเรื่องเตือนเรื่องอะไรไม่รู้อะที่มันขึ้น
น่าจะเงิน
ที่โชว์ใช่ปะ
อืมอืม
อ้าวโชว์รวยเท่านั้นโอ้โห
แอนดี้เลย
ไอโชว์เงินในท้ายเหรอ
ช่อดอกไม้
อ๋อแล้วไงอ๋อเป็นเงิน
อ๋อ
แล้วจะเอากลับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาอีก
ไม่ถ้าเขาถือไปเองเขาอธิบายได้อยู่ในช่อไม่ต้องแกะไงอยู่ในช่อแล้วใส่กระเป๋าไปเลยได้
อ๋อ ครั้งที่แล้วมันส่งเงินกลับไปวุ่นวายแบงค์ห้าสิบกูวุ่นวายกว่าเดิม
เอกเต้เอาอะโวคาโด
ไม่ให้แกะออกมาใช้อ่ะ
听不懂啊。
เอากลับไปไม่ได้ใช้นะเงินไทยไม่เหรอ
เขาไม่เคยได้ใช้เลยสักครั้ง
ที่หลังนั้นก็ใส่แบงค์สิบก็พอเปลือง
ไม่มีหายากกว่าแบงค์ร้อย
ไม่ให้เป็นเหรียญอะ
ให้เป็นเหรียญไปแล้วกัน
ไปไหม
อืมไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอิ่มมากมาก
เขาบอกจีนผู้ตรง
อิ่มมาก
อย่าอิ่มเดียวมากมากครับ
กินน้อยจัง
มากๆครับ
ดูยังไม่กินกุ้งเลยอ่ะ
อิ่มมากอิ่มเร็ว
อิ่มแล้ว
ใช่ครับ
ปาเกตตี้ปะ
ใช่
<laughs> เก่งไม่ไหว
อิ่มกี่โมง
อาหารมาตลอดก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่เอา
อ๋อ
把快把第二杯喝完。对啊，
จริงเหรอ
嗯，但我好饱。
เอาว่าเนี่ย
เอาดิอ่ะ เนี่ยเนี่ยชอบกินสปาเกตตี้เหรอ
ถึงไหมคะ
คือพี่เป็นคนแบบ
มาฝั่งนี้นะเจนนะคะ
พี่เป็นคนชอบอาหารแบบไทยๆไงอาหารฝรั่งไม่ค่อยเข้าเลย
พอแล้วเหมือนกันนะว่า
ไม่มีแต่
เนชอบที่พี่แต่พาไปกิน อะไรนะ
มันมันชอบกินอะโวคาโดแบบ
หนักเกิน วันก่อนกลับวันนั้นอะร้านอะไรนะ
ที่ร้านอาหารอีสานร้านนั้นเอออร่อยเนอะพี่ก็ชอบอย่างนั้น ชอบกินอาหารรสจัด
จุ่มอะจุ่ม
เนาะเออ
我走了。
คือมันได้ซดมันได้ซดน้ำแบบ
เมื่อไหร่เราจะได้กินหมูกระทะธรรมดาธรรมดากันสักทีอะพี่
มันได้ซด น้ำแบบอร่อยมาก
I can you
หมูทะร้านหน้าบ้านอร่อย
นี่ไงพัทยาไง เออ
you one。
มีปะ
หรือเป็นอยากไปกินจ่าอูอ่ะ
เออจาอูหมูกระทะ
ที่ไหนอะ
เส้นลำลูกกา
เฮ้ย
เรียบ
สาขาแรกไง
มีชิตะค่ะ
แต่แต่แถวนี้มี
ฮะ
สาขาแรก
ผู้พันคณิตนะ
มีเยอะมีเยอะค่ะ
มีเยอะรูปแบบนี้
เหรอ
แถวบ้านมีค่ะ แต่กระทะกระทะร่างไม่ทันแต่น้ำจิ้มมันหวานไปอ่ะ
อ่าใช่ใช่
อีสานหน่คุณคุณ
น้ำจิ้มออกหวาน
<laughs> ตลกมาก
好安静啊，安静吗？
เดี๋ยวรอบหน้าพาไปกินแบบปิแบบทะเลเดือดอะไรเงี้ย
เฮ้ยน่าสนใจ
你们不知道说什么，
อะไรอย่างเงี้ยนะแบบ
看你自己。
นึกออกใช่ไหม
อืมอืม
ปิ้งย่างทะเลเดือด
对啊，放空，
ก่อน
晕碳了。
เสียงดังมากเออเออ
นี่หุบปากแล้วออกทางหูแน่เลยถ้าตีเสียงอ่ะ
จริงไฟเนี้ยทำให้แบบหน้าใสมาก professional นะ
嗯，
ฟิลเตอร์ด้วย
เฮ้ยเอาฟิลเตอร์อันนี้เดี๋ยวหนูเซ็ตให้
เดี๋ยวไปเอา ล้างล้าง
还不至于犯困吧？因为这是一个非常优雅的餐厅，怎么说点，安静点。
หล่อนะ
八点半，八点三九
ภูมิใจเนาะน้องชายคนเล็กหล่อ
啊。
<laughs> ฟังรู้เรื่องอีกภูมิใจมากพี่ลิปปินบอกภูมิใจภาษาจีนเลยว่า นิด
อันนี้มันกูกระทะทะเล
ภูมิ
绿宾，What's you？
ยากแท้
绿宾，
ลินบอกว่าเหนื่อย
绿宾呢？
หืม
พอแล้วพอแล้ว
ถ้าไม่คุยกับแอน
ริบบิ้น
ตี้ก็ไม่ให้ไม่คุยกับใครแล้วนะวัน
No one。
โนวันหาริบบิ้น
นี้
ใช่
ดีได้ได้นึกหน่อย
โนวันนี่ใคร
No one ไง
มันเป็นคนรับ
还有一个是，不对啊，我们这里会晚一小时啊。
ไม่รับละมั้งมองหน้ากันอย่างเงี้ย
现在台湾不九点多了吗？
พอพี่รู้แล้ว
在台湾不，哎不对，哦，现在是七点多，我们现在是七点三十九，忘了忘了，
การดูการพิมพ์ โอ้ดูการพิมพ์ก็รู้
No one พี่แต่บอกว่าพี่แต่รู้ว่าอยู่คือใคร
我这个手机还是那边的，
I know you no one
那边的那个，
อ๋อ no one
那边的时间，
อืม ดูการพิมพ์ก็รู้แล้วเหมือนกันเด๊ะ
还是台湾时间。
ใช้คำพูดเหมือนกันเด๊ะ
No one คือ
对，晚一小时。
ไม่ฟังแล้วไม่รู้จัก
ใครสักคนอะ
ใช่ no no one is repeated so
แอนดี้แอนดี้ you know ไหม no one คือใคร
เบตตี้อ๋อ ค่ะฟิลเตอร์แอนดี้ฉ่ำค่ะสวยเลยงงมากพี่แต่มี dolly eye ด้วย พี่แต่ไม่มี dolly eye นะ
ริบินชัว 你知道吗
แต่ตัวจริงอันนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
啊，
你知道吗
叫什 么？
No one
走 no one
Who is no one
พี่แต่อะไรนะ
啊，I know
เหนือสำรวจอวกาศเฮ้ยเหลือบ้าอะไรได้แล้วแอนดี้อยู่ดูแกลเลอรี่อยู่
对
โคตรเก่งอ่ะ
แกลเลอรี่กิฟต์
啊，
ครบแล้ว
แต่เราเป็นแอนดี้เราจะรู้ก่อนใครเพื่อนเลย
对啊，พี่เต้ ใช่
เขาไม่ได้เขาน่าจะไม่สังเกตป่ะ
พี่ฟ้า
พี่ฟาง
หนูว่าเขาไม่ค่อยสังเกตไม่หรอก
อืมพี่ฟาง
โดนด่ามันก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ทำไมดู
เอ่อ speaker you sis sister
อ่าใช่มิสซี่ไฮคนมันอยากออกกล้องอ่ะ
อืม
อ่ะ
คุณอยากเป็นดารา
โอ้พี่แต่สวยมากเลย
อ๋อ Target เออมันสวยไปน่ะอืมมันไม่ตัวจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นไม่ใช่สวยเกิน
เนี่ย
เป็นอันนี้แหละ
เอาเหรอเออใช่เออสวยก็สวย
พี่แต่เหาช่วยนะ
Hello everyone
yes พี่แต่ค่ะใช่
เขาบอกอะไรนะ
I am little sis
คา ร่าเหรอดราม่าที่แบบชื่อว่าคา ร่าปะ
little sister ค่ะ lovely sister ด้วยค่ะ
ดราม่าไหน
รู้จักไหม
ครับ
ผู้หญิง ที่ไปหลอกผู้ชาย
No one No one กินข้าวหรือยังคะ
หลอกผู้ชายเอาเงินเป็นแบบเป็น
กินข้าวหรือยังครับ
เป็นเป็นล้านอ่ะ
ตาเจ๊เป็นไรอ่ะ
เออตาพี่แบบมี dolly eye งงมาก
เห รอไม่เคยเห็น
อ๋อเข้าหนูละ
แต่แอนดี้มันก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนไปเยอะ
อ้าวอ๋อนี่ไอมาดูที่นิวแล้ว
อ่ะเออให้ดูกัน
ว่ามันไปดูคาร่า
เฮ้ยหน้าหนูก็ปกติเนาะ
สวยนะพี่ฟางสวยไหม
ออกโหนกระแส
เซอร์วิวพี่บุอุ้ยของใครอ่ะ
อ๋ออะไรอ่ะ
แอปเปิล
Apple
อ๋อแอปเปิล
Apple Juice
อ๋อ
เอาไหมครับ
ออกโหนกระแสเลย
ใครหรอ
No one ไม่เข้าใจ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โนวันเป็นใคร
No one cannot understand อ้าว you ถ้าพี่ตาเล็ก
ไอ้เข้าใจ
คาร่า
ไอเข้าใจได้ไง
ถามแอนดี้
ออกโหนกระแส
เขาเป็นใครวะ
เขาไปหลอกเอาผู้หญิงผู้ชาย
มือถือที่ไปไหนวะเอามา
ไม่เพราะฟังแบบ
ได้ยังอ่ะ
ใช้ฟิลเตอร์ไอเต้ใหม่ฟิลเตอร์เต้เหมือนไอ้นี่
เอาทำให้หน่อย
ทำไมมันไม่มีอันใหม่
Beautiful girl
对啊，我在泰国，Now is in Thailand。
อุ๊ยแล้วตอนแรกบอกให้ดินว่า
开心，对啊，都很好。
ดินเอามอนชีชีลงมาด้วยในรถ
อ่ะ
อุ้ยน่ารักกับพี่แต่
ตัวใหญ่ one
ลืมพี่แต่ลืมเลยอ่ะ
one ซีซีมัทฉะ is so big อะ
ซอปีอะไร
มีคนเอามาให้จุ่มไหม
นี่
มีคนเอามาให้จุ่ม
มี
อ่า
เราไปที่พัทยาเนาะไปพร้อมกันนะ ลาบูบูอ่ะ you you give for
โอ เค โอเค
พี่พี่พี่
คนละสีไม่เหมือน
โอเคครับใช่ครับ
ใช่ไหม you speak
กล่องสุ่ม
คนละสี
speak อ่า
เพราะอะไร
เขาเอามาให้ครบทุกคนเลยอะ
ไม่มันก็แค่สีที่มันแสดงผลหน้าจอเฉย
สิบสองสิบสอง box twelve
ไม่แต่นี่คือ
twelve
twelve twelve
ฟิลเตอร์
twelve
twelve box
สองบอก
อันนี้ save ไปแล้วฟิลเตอร์ไหม
ทำไมอ่ะฟิลเตอร์ไม่เหมือนกันเหรอ
ใส่เหมือนไม่ใส่มากก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ดูมันสนิท
เกลียดจริต
เออ
แอนดี้ทำหน้าทำหน้า
อุ้ย
ใส่เวอร์
แอนดี้มันใส่อยู่แล้วเราไปถ่ายคู่มัน drop อยู่แล้วยังไงเราก็ drop
คางแหลมเลยปะ
แต่มันแต่งหน้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
ไม่ลอย
อืมอันนี้ธรรมชาตินะ
อืม
อันนี้ถ่ายรูปกับพี่แต่ก่อน
อืม
เอาอะไรนะ
ได้ไหม
ไอ้โอโมโม because video
ไอ้
no photo video
อายุถ่าย
จานก็ไม่ต้องหนักขนาดนี้ก็ได้
เอ้ย it's okay video is
อ่ะแป๊บนึง
พี่ฟังไลฟ์สดเหรอ เห็นดู
วิดีโอเหรอคะ
ใช่ฮัลโหล
แล้ว
คิดว่าจะพูดว่าอร่อย
ลองให้พูดเลย
อ
น่ารั
ร่อยอันนี้อันนี้ you say
ก
อร่อย
เออเก่งมาก หมดแล้ว ได้ไหนวะเนี่ยอันนี้ได้ไหนเนี่ย
ทิกทอก
โหลดได้เลยไหม
อืม
ได้
โอเค <laughs> นั่งได้ยิน
up to you
เอา to you นะเอา to me นะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มองมันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะแล้วพาไปส่งที่ไหน
จำได้ ลองกดดูเลย
อยู่ในชั้นค่ะเมื่อกี้
มือไม่ให้ใคร
เนี่ย
อ๋อส่งสามคน
ตกใจหมดคิดว่าไปใช้คนอื่น
เนี่ย
อร่อยไหม
喝饱了
อ่าดู
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
อร่อยมากๆไหม อร่อยไหม
อร่อยมากๆไหม
อะไรอ่ะ
น้องดิน ใส่แข็ง
อะไรนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากๆไหม
อร่อยไหม
อร่อย
ดีแล้วใช้งานหนักให้น้องกินเยอะ
อ่ะ ใช่
ทำไมอ่ะ
เอาพิซซ่า
enjoy
ๆ
ข้าวมื้อแรก
แต่วันนี้ดินเงียบนะ
รับจบรับจบทุกจาน
ใช่ น้องชาย คนหล่อ
เขามีแฟนแล้วเขาเก็บทรง
อยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้อง <laughs> พี่บังอยากเข้ากล้อง
อะไรนะ
พี่ไม่ไหว
อะไรอ่ะ
ตลกอะ บอกว่าดินมีแฟนแล้วดินก็เก็บทรง
ไม่ไม่ได้กินตรง
จะเก็บทรงอะไรปล่อยทรงจนไม่มีทรงเหลือแล้ว
ไม่มีส่ง ไม่มีส่ง เฮ้ยขอกินด้วยดิ
เรารู้สึกว่าเขาเรียบร้อยขึ้น
หอมไหม
คราวที่แล้วเพอเจอร์มากเลยอะ
ไม่เขาเขาน่าจะนอนน้อยอ่ะ
Is coconut coconut frappe coconut is you say
energy เขาเลยเยอะ
frappe
เอ้ยขออะไรนี้หน่อย
Ice.
ใช่
มันตรงนี้มันน่ากินเหมือนเมี่ยงคำ
ใช่
มันคือถั่วฝานปะ
มันคือมะพร้าวฝาน
เขาบอกให้ลงเลยลงได้แบบเขาบอกลงเลย
好韩国ไป过。
มะพร้าวคั่วไหม
ลื่นๆเขา save ก่อนฝากถ่ายแล้วเต้ไป save
เหมือนที่ใส่ในเมี่ยงคำ
I know.
นี่รู้
เต้ save ดิคะ
ได้กินสปาเกตตี้เปล่าอร่อย
ไม่ได้ต้องไปหลุม
เต้ต้อง
พี่ฟัง
save ค่ะเพราะว่ามันเครื่องเต้ เอาฟ้าลงให้เต้หน่อย
ดูจู้
โอ้ยปล่อยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อย
เอ้ย
ก้มหน้ามาดูก่อนก้มหน้ามาดูก่อน
ไม่เอาไป
คือไม่รู้ไม่รู้จะจับ
วางมือถือก่อนสิเว้ย
โทรศัพท์หรือว่า
ไอ้พวกนี้ ตลก
อันนี้ใครเป็นคนส่งพี่ฟังเหรอ
save ให้แล้ว อยาก
ไม่อร่อย
รู้ได้ไงวะ
ไม่อร่อยดีถึงนะ
อยากหน้าเหมือนในฟิลเตอร์ตลอดไป
เออ
ลงเร็วๆเลยเราอยาก
เนาะ
เรียวๆเลยนั่นก็เรียวแล้ว
นะ
เร็วมาก
นะ
หน้าก็เรียว
หน้า
พี่เนเน่เนเน่ so beautiful upper เหมือนกันนะใช่ไหมพี่เนเน่ตัวพี่เนเน่สวยขึ้นจริงๆ
ใช่สวย
嗯，
พี่เน่กรีดตา
ตัวเออ
จริงๆครับ
สวย
คือชอบผ้าพออัพ
ขอบคุณครับ
up upper
โอเค
upper อะไร
เอาเถอะ
upper
เอาเถอะ
โอเค
ร้อยเดี๋ยวจะไป
ใช่ไหม
อ๋อ
no no แอนดี้ no no พี่ฟางพี่ฟางไม่สวย